สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับคุณครูทิพวรรณทาบุรี ครูผู้สอนวิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้คุณครูจะมาสอนในบทเรียนเรื่อง ประเภทวงดนตรีไทยค่ะ ในวันนี้คุณครูมีวงดนตรีไทยมาให้นักเรียนรับชมรับฟังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วงนี้มีความไพเราะมากเลยใช่ไหมคะ วงดนตรีวงนี้เป็นพี่ๆจากโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ของเราเองค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าวงดนตรีประเภทนี้เป็นวงดนตรีประเภทอะไรคะ ถ้านักเรียนอยากทราบแล้ว ขอเชิญเข้าสู่บทเรียนที่มีชื่อว่า ประเภทของวงดนตรีไทยกันเลยค่ะ ประเภทวงดนตรีไทย วงดนตรีไทยสามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภท คือ วงปี่พาทย์ วงเครื่องสาย และวงมโหรี หนึ่ง วงปี่พาทย์แบ่งได้สามขนาดคือ วงปี่พาทย์เครื่องห้า วงปี่พาทย์เครื่องคู่ และวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ ในวันนี้คุณครูนำตัวอย่างวงปี่พาทย์เครื่องห้ามาให้นักเรียนรับชมค่ะ เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์เครื่องห้าประกอบไปด้วย เครื่องดนตรีประกอบจังหวะได้แก่ ตะโพน ฉิ่ง และกลองทัดค่ะ เครื่องดนตรีดำเนินทำนองได้แก่ ปี่ใน ฆ้องวงใหญ่ และระนาดเอกค่ะ วงดนตรีปี่พาทย์มีลักษณะเด่นดังนี้ค่ะ วงดนตรีปี่พาทย์จะใช้เครื่องตี เช่น ระนาดเอก และเครื่องเป่า เช่น ปี่นอกเป็นหลักค่ะ เป็นวงที่มีเสียงค่อนข้างดัง เหมาะที่จะบรรเลงในที่กลางแจ้ง หรือห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ นิยมบรรเลงประกอบพิธีกรรม และบรรเลงประกอบการแสดง เช่น การบรรเลงประกอบการเทศน์มหาชาติ การบรรเลงประกอบการแสดงโขน เป็นต้นค่ะ สอง วงเครื่องสายแบ่งได้สามขนาดคือ วงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว วงเครื่องสายเครื่องคู่ และวงเครื่องสายผสมค่ะ ในวันนี้คุณครูนำวงเครื่องสายเครื่องเดี่ยวมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนรับชมค่ะ เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงในวงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว ประกอบไปด้วย เครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ได้แก่ ฉาบเล็ก ฉิ่ง โทน และรำมะนาค่ะ เครื่องดนตรีดำเนินทำนอง ได้แก่ จะเข้ ซอด้วง ซออู้ และขลุ่ยเพียงออค่ะ วงเครื่องสาย ลักษณะเด่นของวงเครื่องสายมีดังนี้ค่ะ วงเครื่องสายใช้เครื่องดนตรีประเภทดีด เช่น จะเข้ และเครื่องดนตรีประเภทสี เช่น ซอด้วง เป็นหลักค่ะ วงเครื่องสายเป็นวงที่มีเสียงค่อนข้างเบา วงเครื่องสายนิยมบรรเลงในงานมงคลต่างๆ ที่ไม่มีบริเวณกว้างขวางนัก หรือบรรเลงในห้องโถง เช่น งานมงคลสมรส งานทำบุญบ้าน งานวันเกิด และงานสังสรรค์ต่างๆ ค่ะ สาม วงมโหรี แบ่งได้สามขนาดคือ วงมโหรีเครื่องเดี่ยว วงมโหรีเครื่องคู่ และวงมโหรีเครื่องใหญ่ค่ะ ในวันนี้คุณครูนำวงมโหรีเครื่องเดี่ยวมาให้นักเรียนรับชมเพื่อเป็นตัวอย่างค่ะ เครื่องดนตรีบรรเลง วงมโหรีเครื่องเดี่ยว ประกอบด้วย เครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ได้แก่ ฉิ่ง โทน และรำมะนาค่ะ เครื่องดนตรีดำเนินทำนอง ได้แก่ ซอด้วง ซออู้ ซอสามสาย ขลุ่ยเพียงออ จะเข้ และฆ้องวงใหญ่มโหรีค่ะ วงมโหรี มีลักษณะเด่นดังนี้ค่ะ ใช้เครื่องดนตรีทั้งสี่ประเภทบรรเลงประกอบเป็นวงมโหรีค่ะ เครื่องดีด เช่น จะเข้ เครื่องสี เช่น ซออู้ เครื่องตี เช่น ระนาดเอก และเครื่องเป่า เช่น ขลุ่ยเพียงออค่ะ วงมโหรีเป็นวงที่มีเสียงพอเหมาะพอดี ไม่ดังหรือเบาจนเกินไป นิยมบรรเลงในงานมงคล บรรเลงได้ทั้งที่กลางแจ้งและในอาคารค่ะ เช่น พิธีทำบุญเลี้ยงพระ พิธีมงคลสมรส งานเลี้ยงต่างๆ เป็นต้นค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว ให้นักเรียนนำความรู้เรื่องประเภทของวงดนตรีไทย มาเปรียบเทียบความแตกต่างของวงดนตรีไทย ตามลักษณะเด่นของแต่ละประเภท ลงในสมุดวิชาดนตรีนาฏศิลป์ได้เลยค่ะ ดังตัวอย่างที่คุณครูให้นะคะ ให้นักเรียนเขียนประเภทของวงดนตรีไทย คือ วงเครื่องสาย วงปี่พาทย์และวงมโหรีลงไปค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเขียนลักษณะเด่นของแต่ละวงลงไป ดังตัวอย่างที่คุณครูให้ในวงเครื่องสายค่ะ เช่น ใช้เครื่องดีดและเครื่องสีเป็นหลัก มีเสียงค่อนข้างเบา นิยมบรรเลงในห้องโถง แสดงในงานมงคลต่างๆ จากนั้นให้นักเรียนนำลักษณะเด่นของวงดนตรีที่เหลือใส่ลงไปได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน กับการเรียนออนไลน์ในช่วงวันหยุดพิเศษที่ผ่านมา นักเรียนอาจจะมีเหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง แต่อย่าถอยนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน เพราะคุณครูทุกวิชามีความตั้งใจทำคลิปวิดีโอ เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ให้มากที่สุดค่ะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจให้ความสนใจในการเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ บ๊ายบาย